สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้พบกับช่วงข่าวเด็ดประเด็นดัง อยู่กับดิฉันเด็กหญิงทิคำพรจารุณะ
และนางสาวอังคณาแก้วโศก
กับประเด็นที่ว่าโรงเรียนบ้านแสลงโทนของเราเรียนดีมีความสุข เราพานักข่าวของเราไปลงพื้นที่กันดีกว่าค่ะ
ใช่เราก็อยากไปด้วย มีอะไรไปดู
ไปกันเลย คุณผู้ชมคะขณะนี้อยู่กับดิฉันเด็กหญิงทิคำพรจารุณะ กับช่วงข่าวเด็ดประเด็นดังวันนี้ เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับโรงเรียนบ้านแสลงโทน ซึ่งได้ข่าวมาว่าเป็นโรงเรียนที่ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียว โห
โหสะอาดมากน่าอยู่
สะอาดมากน่าอยู่น่าดูน่าเรียนสุดๆว้าว Clean and beautiful
น่าดู น่าเรียน ว้า ว
โรงเรียนบ้านแสลงโทน ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งหกเก้า หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลแสลงโทน อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สอง บริหารงานโดย นายณรังสรรค์ จันทร์สนาม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแสลงโทน และนางรสสุคนธ์ ศรีสันดา รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบแปด คน และนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สามร้อยยี่สิบห้า คน โรงเรียนบ้านแสลงโทน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม
คุณผู้ชมคะ เพราะการศึกษาเป็นหัวใจของการพัฒนาประเทศ โรงเรียนบ้านแสลงโทนจึงมุ่งมั่นใช้การศึกษาเพื่อพิทักษ์รักษาไว้ ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นกรอบในการดำเนินงาน เพื่อขับเคลื่อนนโยบายเรียนดีมีความสุข ตามแนวทางของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ที่มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนสร้างรากฐานที่สำคัญ ในการพัฒนาประเทศ โรงเรียนบ้านแสลงโทน ได้นำนโยบายขับเคลื่อน เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างเต็มความสามารถ ภายใต้นโยบาย เรียนดีมีความสุข เพื่อเดินหน้ายกระดับคุณภาพการศึกษาไปด้วยกัน หรือเป้าหมายคือการเสริมสร้างความสุขทั้งผู้เรียน ผู้สอน และผู้ปกครอง เพราะความสุขนั้นจะส่งผลให้เกิดการเรียนรู้ที่ดียิ่งขึ้น โดยมีการนำนโยบายจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียนขยายโอกาส นำไปสู่การปฏิบัติดังนี้ เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา ครูได้ทำแพลตฟอร์มการเรียนรู้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง
ครูคะครูคะคุณจะรีบไปไหนคะ
รีบไปตามน้องกลับมาเรียน
มีการติดตามนักเรียนเพื่อค้นหาเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคัน เพื่อพาน้องกลับมาเรียน เพื่อส่งเสริมการศึกษาของเด็กและเยาวชนในพื้นที่ ที่ยังขาดโอกาสในการศึกษา หรือเด็กที่หยุดเรียนจากสาเหตุอื่นๆ เช่นสถานการณ์ทางเศรษฐกิจ หรือปัญหาครอบครัว โดยวัตถุประสงค์หลักในการช่วยเหลือและสนับสนุนให้เด็กกลับมาเรียนหนังสือ เพื่อให้ได้รับการศึกษาที่ต่อเนื่องและเหมาะสมกับการพัฒนาทักษะในอนาคต
คุณผู้ชมคะพักสักครู่นะคะปวดค่ะ ว้าว ห้องน้ำที่นี่สะอาดมากเพราะเขามี Happy Toilet
หนึ่งโรงเรียน หนึ่งห้องเรียนคุณภาพ โรงเรียนบ้านแสลงโทน มุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สมดุลระหว่างความรู้ ความสามารถ และความสุขของนักเรียน เป้าหมายคือให้นักเรียนได้เรียนรู้ในสิ่งที่เหมาะสมกับตนเอง ผ่านการสอนที่สร้างแรงบันดาลใจ และสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ทำให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข สนุกกับการพัฒนาตนเอง และเข้าใจคุณค่าของการใช้ชีวิตอย่างสมดุล เพราะการศึกษาไม่ได้เป็นเพียงแค่การท่องจำ แต่เป็นการเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับชีวิตที่เต็มไปด้วยโอกาส
และยังมีการออกแบบระบบแนะแนวการเรียนและเป้าหมายชีวิต โค้ชชิ่งร่วมกับผู้ปกครอง คณะครูและนักเรียน ตลอดจนผู้บริหารสถานศึกษา ภายใต้กิจกรรมการประชุมผู้ปกครอง มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารผ่านสื่อออนไลน์ มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนในระดับการศึกษา โดยมีการจัดระบบงานแนะแนว ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สาม ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เพื่อให้ผู้เรียนได้ค้นพบแนวทางในการเรียนแล้ว เป้าหมายชีวิตที่ตนเองชอบในส่วนของวิชาการ และทักษะอาชีพ
อยากตาหวานต้องทานผักบุ้ง อยากเจอสาวสวยสะดุ้งต้องมาแสลงโทน
Oh no!
เพื่อเสริมสร้างและสนับสนุนนักเรียนในเรื่องที่สนใจ เพื่อให้นักเรียนสามารถนำไปต่อยอดจนเกิดรายได้ในระหว่างเรียน และยังสร้างโอกาสเข้าถึงการศึกษาตลอดชีวิต โดยส่งเสริมทักษะวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี การคิดวิเคราะห์ ส่งเสริมให้มีการเรียนรู้เชิงประสบการณ์ เพื่อนำไปพัฒนาทักษะอาชีพที่จำเป็นต่ออนาคต โดยนำ เอ ไอ เข้ามาจัดการเรียนรู้ พัฒนาทักษะดิจิทัล รวมถึงพัฒนาทักษะภาษาต่างประเทศ
Doesn't you doing it right? Lord, take me my dog, here's my baby, I can use the phone.
และนี่คือโรงเรียนบ้านแสลงโทน ที่มีการจัดการเรียนการสอน ภายใต้นโยบายท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ เรียนดีมีความสุข